เนี่ยรอเลย
กำแพง
มันอ้อมไปขวาแล้ว โอ้โห มาร์คสามมันไม่ขึ้นมันเอาแค่รถเอารถมันไม่เข้า
เข้าเข้า
ของผมมีรถ
ไปอยู่ถนน เฮ้ยมีเนี่ยเข้ามาตัวหนึ่งนะกูดูอยู่
ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่ไงยังยังบินอยู่เนี่ย
ขึ้นข้างบนแน่เดี๋ยวทางนั้นนะ มันขึ้นข้างบนหรือเปล่า
บินอยู่อ่ะเออ บ้านบนเขาอ่ะบ้านบนเขาอ่ะ
ว่าอยู่บ้านบน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันต้องเล่นตรงนี้อะว่า มันต้องขึ้นมาค้ำเราถ้าเราขึ้นไปเนียนตบได้อยู่
เราอยู่ในวงด้วยไอ้สัตว์
ถ้างั้นเดี๋ยวกูไปฟาร์มบ้านนี้ ทิ้งตรงนี้เลยพวกมึงฟาร์มเลย กว่าจะต้องไปเนียนเนียนยิงให้
อยู่กลางด้วยไอ้เหี้ย
มันนอกวงหรือเปล่าวะตรงนั้นอะ
หนึ่งมักหนึ่ง
นอกวงนี่หว่าเฮ้ยนอกวงนอกวงฝั่งนู้นอะ มันต้องวิ่งลงโล่งๆเปล่าวะ
เลยหัวเลยหัวเลยหัว
มาดิสัตว์ใจใจ
มันเล่นใต้ตีนเราได้นะ
มักหนึ่งพี่เข้าได้เดี๋ยวไป
นี่ไงมันมันกำลังจะออกรอเลย
ปักหนึ่งเหรอ
เออมากูลงแล้วลงแล้ว
สวยพี่อู
มันตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สองเมตร
เพื่อนเพื่อนเอาเอ้ยพี่อูก็วน
เช็ค
ก็มีตัวอ้อมมาชิดกูแล้วนะ มีตัวชิดกูนะเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินป่ะขอบขอบวงอ่ะ
เพื่อนเพื่อนค้ำอยู่เพื่อนค้ำได้อยู่ ไอไอตรงเพื่อนมันมองมันมันมองเห็นหมดเลย มองให้พี่หมดเลย
แตกแล้ว เพื่อนมองอยู่ใช่ปะ
บ้านกูได้แล้วบ้านกูอยู่กลางเลยนะ
เออ เอายว่าพี่อูเดินได้นะ อุ้ยอุ้ยโดนไปโดนไปโดนที่อื่น
ขอที่จะมุฟไม่ได้นะ
หัวแตกหัวแตกเราต้องรับตีหลัง ว่ามัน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 ทิ้งเพื่อนมันไว้
พี่อูระวังบนเขานะพี่ เพราะว่าเขาไม่มีลงมา
น็อกเกมน็อกจริงหน่อยดิหลังกำแพงอ่ะไม่อยู่หลังบ้าน
ไม่พี่เจนอยู่คนละโยชน์
คนละที่กันใน
มันอยู่บนเขาไหมเหรอ
ไม่เพื่อนนะอยู่บนเขา เนี่ย จะนอกอยู่แล้วพี่
มันมันโดนอยู่แล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันมีตัววิ่งโล่งๆมาตัวหนึ่ง
เพื่อนล็อกบนเขาให้อยู่ อุ้ย
เดินข้าวยังไง
อุ้ยมันโดนชาร์จ
เรียบร้อย
ต่อสามด้วย มันต้องรับขอบเว้ยไม่ใช่เข้าไปเล่นกลางๆถ้าเล่นกลางๆก็คือมึงเอาอันดับไปเลย ถ้ารับขอบคือเอาคิว เน้นยิงอ่ะ <coughs> ตีเดียวกันแม่งโอบเราหมดเลย ก็ว่ามามันมันตีเดียวกันตั้งแต่วิ่งข้ามมาแล้วไอ้เหี้ยตัววิ่งข้าม
คนต้องออกไอ้สัตว์
บ้าน ไอ้เหี้ยตัวนั้นแม่งสละให้เพื่อนโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ยตัวเดียวตรงนั้นอ่ะ อีกทางนึงวิ่งเข้าตัวนึงวิ่งล่อเอ็ดแม่เจ๋งเว้ย
เขา เขาน่าจะเล่นตรงนี้ไว้
เนี่ยมันมันมันวิ่งล่อกูมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะวิ่งวิ่งเข้ามาทางนี้แม่งแบบโคตรฉลาด
ตรงนู้นสองตัวสามตัวสี่ แปลว่าสองสองหนึ่งหนึ่งเนี่ย
เรียบร้อยไม่รู้อะสองอะไร มึงมาตาม airdrop หรือเปล่าวะเนี่ย
พี่
เปล่า
ใช่
ไอ้ดอกมันตก
<laughs>
ตกตรงนี้ กูเห็นบ้านมันไม่ไม่โดนยิงก็เลยเข้า
นั่นแหละ มึงก็เลยมาตาม airdrop ไงกูรู้
ไม่ว่าจะตามไปดอกนี้
มึงอาจจะโดนตี
ตัวพี่ก็ไปเปิดในไอ้เนี่ย
โดน
ไปเปิดในคลิป
มึงอะมึงอะโดนโอบอยู่ตอนเนี้ย
ไปลงคลิปในยูช่องในช่องพี่ยิงแบบสไตล์อู๋
ตีแล้ว เนตแล้วมั้งโถมสองตัวแล้วเนี่ย มึงรอมุมนี้เลย สวย รอก่อนรอก่อน
ช้าช้า ศูนย์กระสุนน้อย
หูมันดับไอ้เหี้ย ซ้ำก่อนมัน ตัวบนเขาไกลๆตัวนึง มันไม่หมูนะ
ถ้าเป็นจอร์จโดนอยู่
มันไม่หมูนะไอ้เกาะสามตัวนอกตัวนอกเกาะสาม สโมกก่อน ยังยังไม่หายไปที่หนึ่งนะทางซ้ายมีเพื่อนมัน ในห้องหลัง
เฟืองฟูกระสุนนะไม่เอากระสุนเหรอ
ไปอยู่ ไปอยู่บ้านนู้นไม่ดีเหรอวะ
เอาอยู่สูงใจเย็น
แต่ได้กระสุนมาอยู่
ต่อสามเหลือยี่สิบแปดสิบต่อสองคน คิดว่ากูนิ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ย เหลือสามที่ เหลือหนึ่ง
มาดิบ้านกูวัดสวน
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง มึงอาจจะโดนตรงนี้ เออปล่อยมันตีกันไปก่อน
ไอ้บ้านนี้อยู่ท้าย
ยิงล่อมาวะ
เฮ้ยมันน็อกแล้ว
สองเอ้ยสอง
เออว่ะน็อกว่ะ
หนึ่ง
ก็หนึ่งหนึ่งสองไงไอ้เหี้ยบ้านนี้ยิงน็อกซ้ำอ้าวเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งละ
ที่บ้านนี้สองตัวเพราะว่าบ้านนี้ละ
เหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งละไม่เหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้ว
บนเขาอีกนี่ว่ะ เออ
นั่นไงรอรอรอ
ออกมาดิ
ไอ้บ้านพี่นี่อยู่
แสดงว่า อย่าวัดเยอะนะ
บ้านพี่นี่อยู่ยาวจัด
เออสวยเพื่อนเพื่อนมันอาจจะอยู่ที่ที่เดียวกันนะ
เหยียดแน่ เนื้อ
ตัวนั้นแหละที่ โอ้ยหนึ่งหนึ่งแล้ว
อ้าวเฮ้ยเหลือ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 ฝั่งนี้ทางเดียวหนึ่งหนึ่งมึงอย่าออกไปวัดแบบไอ้นี่ดิ เออ ไปเล่นหลังเนินตรงนี้เออปีนออกไปเล่น
พี่ เออ ขึ้นขึ้นไปไปเล่นหลังบ้านไปเล่นหลัง
มันเล่นหลังมันเล่นบนเขาบนเขาไอ้เหี้ยตัวที่มึงยิงตอนแรกก็แหละ
ผมว่า
ต้องลงมาต้องลงมาแล้วมันจะลงเขาอ่ะ
เอาอูไม่ดูอ่ะ เอา
เนินไหน
เอาเหี้ย
พี่ฟัง
เนินไหน
กระโดดไปกระโดดมา
เสียงด้วย
เนี่ย
ไอ้สัตว์
เนินไหน
เออ
mark สามเขา mark สามมันต้องเข้าวง mark สองอ่ะ
อืม เนี่ยตรงตรงหลุมหน้าเล่นได้อยู่เนี่ย
เข้าไปลึกไปปะวะ
อะไรคือเข้าไปลึกไปวะ
มึง คือตอนนี้มึงต้องหาตำแหน่งมันให้เจอแล้วไม่ใช่ไอ้นี่ คือมึง ถ้าอย่างเงี้ยคืองมอ่ะ โหยังไม่ต้องทำอะไรเลยตอนเนี้ยมึงอยู่ดูเชิงกับมันก่อนนะ ว่ามันเห็นมึงก่อนนะปะ
เออกูว่าไปเล่นเนินเนินไหนดีวะเนินนี้ไม่
อืม
work ข้างบน
มึงอยู่ตรงเนี้ยมึงอยู่ตรงเนี้ยมึงอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องไปไหนมึงอยู่ตรงนี้เลย มึงไม่ต้องพลิกไปพลิกมาได้แบบว่าแบบ
ไอ้เหี้ยพี่มันก็โดนซ้ายยิงดิ
อยู่นิ่งๆ มึงก็ฟังเสียงเอาดิ
อะไรอ่ะ
ว่าในบ้านยัง
เออ
work กว่าเลยสัตว์ รอฟักแม่งมาถึงรู้ตำแหน่งอะ
เอาเดี๋ยวมึงเล่นตามสไตล์มึงเลยเอาให้ชนะ
เออว่าในบ้าน work กว่าว่ะ
แค่เอาให้ชนะก็พอ ตามสไตล์มึงเลยกูไม่พูด ยังไง
มาแล้ว
พี่ออกพี่ออกหลังบ้านพี่ออกหลังบ้านจะออกตรงนั้นจะออก
นี่ไงมันเดินมาตีแล้ว เออสวยอยู่
โอ้โหสวย
ถ้าถ้าไม่ติดขอบหน้าต่างจะสวยมากกว่านี้ ปลาปลาแฟดปลาอะไรให้หมดอ่ะ โมกทุกคน
สโมกฟ้ามันแอบ
เข้ามาแล้วมั้ง อ้อมหน้าบ้านแล้ว
เออ
ออกไปอยู่เนินหลังดิโอ้
ฮะ
เออเนินล่างนี้แหละลงลงลง รอรอรอฟังเสียงเดียว
ปาแฟดแฟดที่สี่ลูกอะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตายเลย
หาหาเสียงให้เจอก่อน ถ้ามึงเดินมันจะรู้นะ
เช็คหลังบ้านไหม
มึงอยู่แค่ตรงเนี้ยฟังเสียงมึงอยู่แค่ตรงเนี้ยฟังเสียง
ปาแฟดไล่ไปหลัง
ฟังฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อนแล้ว
เชื่อกู ถ้าถ้ามันอยู่หน้าต่าง
เอาอย่างนี้ก่อน
บนบ้านจะยิงมึงมึงก็ยิงสวยกว่า ได้เปรียบกว่าปืนมันยกถ้ามันอยู่ติดขอบ เนี่ยรอเลย
ทำแพ้
มันอ้อมไปขวาแล้ว โอ้โห
แฟดเดสัตว์ดูไอคิวห้าร้อยสัตว์
โอ้โห โดนแฟด ไอ้เหี้ยโดนแฟด
โดนแฟด
สี่ลูกอะ
โดนแฟด
ยัดหมดเลยไอ้เหี้ย
โดนแฟดไม่ทำที่อะไรเลย
เย็ดแม่โดนแฟดหมดเลย แม่
ไอคิวห้าร้อย
เอา เอาอะแฟดสี่ลูกมึงไม่ต้องตื่นเลยอะ เอาไอ้เหี้ยตายแล้วเหรอวะเนี่ย
จอดับเจียวยา
กลับมาตายแล้วเหรอวะเนี่ย
เสียงขยับตำแหน่งเปิด
แต่มันเล่น แต่
โอ้ยสามสอง มาแล้วว่ะเจมส์กูมาแล้วว่ะ
Infinite power.
เฮ้ย
เก็บใจเย็นดับหลังก็ใจเย็น ตัวนึงตัวนึง ตัวนึงตัวนึง น็อกเฉย น็อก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 
เนี่ยรอเลย
ครับแพ้
มันอ้อมไปขวาแล้ว
โอ้โห แฟดดีสัตว์กูไอคิวห้าร้อยสัตว์
โอ้โห โดนแฟด ไอ้เหี้ยโดนแฟด
โดนแฟด
สี่ลูกอะ
โดนแฟด
แม่งยัดหมดเลยไอ้เหี้ย
โดนแฟด
เหี้ยแม่โดนแฟดหมดเลย แม่
ไอคิวห้าร้อย
เอา เอาอะแฟดสี่ลูกมึงไม่ต้องตื่นเลยอะ เอาไอ้เหี้ยตายแล้วเหรอวะเนี่ย
จอดับเยียวยา
กลับมาตายแล้วเหรอวะเนี่ย
เสือกขยับตำแหน่งเปิด
แต่มันเล่น แต่
โอ้ยสามสอง มาแล้วว่ะเจมส์กูมาแล้วว่ะ